Ladies and gentlemen, welcome back to Hikaru The Bunny. Today is the Test Drive Unlimited ทู <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาที่ Test Drive อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อีกตอนหนึ่งนะครับ โอเค ที่ทักทายภาษาอังกฤษพอดีว่าคอมเมนต์ผมมีพวกฝรั่งมาคอมเมนต์นะครับ อ่า ใน part ที่สิบสี่อ่ะ อ่าฮะ เขาคอมเมนต์ก็คือว่า That's amazing แล้วเขาก็เอาเว็บโหลดเกมอะไรคล้าย Steam มาให้ผมด้วยนั่นแหละ นี่ครับ ผมลองเล่นนิดนึงแล้ว โอ้โห ต้องใช้ Bugatti Veyron เล่นจริงๆอ่ะ มันไม่ได้จริงอ่ะ ที่ผมกล่าวไปผมจะใช้ Lamborghini เล่นอย่างที่รู้กันใช่ไหมครับ แต่เอา Bugatti ดีกว่าเฮ้ย นะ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  dlc แล้วกัน ไป มา
I wonder if anyone will be able to compete with me today.
บอสนี่คือคัน
I'm feeling in top form.
ไอ้โบโก้ จีที ครับ ที่เป็น Bugatti Veyron Grand Sport อ่ะ อ่า รู้สึกนอกนั้นจะเป็นรถปัดๆทั้งนั้นเลย ชัวร์ โอ้พุ่งเลยอะ รู้สึกว่าเห็นมีรถ เอ หนึ่ง ทั้งหลายรุ่นและไม่ไม่คิดจะเอารถคันที่ไม่ไอ้นั่นมาเล่น ถ้าเกิดผมเอาไอ้นั่นมาเล่นคงแพ้ชัวร์มันจะมี บี เอ ซี Mono โอ้โหดิบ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  โอ้ย ชนตูด ขอบคุณมาก นั่นมันก็แซงเหมือนเดิม พิธีกรนักเหรอ พิธีกรนี่เอารถปัดๆมาเล่นเหรอ ก็เรื่องของฉันนะเรื่องของฉัน โอ้ย เรื่องของฉันทีนี่ผมปัดเลยเนี่ย โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ที่โตยเลยครับ แต่แซงทันไหมเนี่ย ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกธรรมดานี่ ไปเลย โอเค เล่นไปหน่อยเมื่อกี้ <laughs> นั่นนะมันตามทันได้ไงเนี่ย รถผมนี่สี่ร้อยห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย แต่ผมข้องใจว่ารถมันอัปเกรดไหมเนี่ย มันต้องดูที่ขีดนะสิ มันหนึ่งสองสามสี่เลยประมาณนี้ อัปเกรดระดับสี่มันยังไม่ได้เลยเนี่ย ว่าทำไมผมต้องเอารถแต่ละคันไปที่เกาะแรกบ่อยๆ ก็เพราะว่าที่เกาะแรก สูงสุดตอนนี้ขั้นที่สาม แต่เกาะนี้ขั้นที่สอง อัปเกรดอะมันต้องเล่นอะไรสักอย่างแน่เลย หรืออ๋อหรือว่าไปหาซากรถเพราะซากรถอีกสี่คันยังไม่ได้เลย อีกสี่คันที่เป็นปกติที่ไม่นับไอ้ Dodge Charger คันนั้นนะ แต่ผมลองแล้วว่าไอ้ ไอ้ตอนที่ผมจบตอนที่สิบสี่ไปอะ <laughs> ไอ้ ออกจากโชว์รูมเบนซ์ปุ๊บโอ้โหป้าป้ายจราจรปลิวเลยเมื่อกี้ วิวมาไกลเชียว พอดีว่าออกจากโชว์รูมปุ๊บมันปิ๊กปิ๊กปิ๊กเลยอะ แลนเชียที่ว่านั่นน่ะ ประมาณ บี สอง ด้วยอะ คลาสที่คิดว่าน้อยสุดก็คือมีแค่ C กับ B แค่นั้นแหละคลาสสิกกับออฟโรดแค่นั้นแหละแล้วนอกนั้นก็เยอะเลยคือ A ผมอยากจะเล่นใหม่เกมนี้ จะลอง ว่าจะชนะมันไหมถ้าเกิดใช้ Ford Mustang Premium มันจะปัดหรือเปล่าประเด็นน่ะ โอ้ไอพวกรถคันอื่นมันคง มันล้อหน้าสิวะ โอ้นี่อัดแรงอัดแรง อืม โอ้สี่ร้อยสามร้อยสี่สิบเก้าโอ้ยขึ้นหลังคาเลย โอเคโอเค ของจริงเนี่ยไม่รอดลูกเดียวครับ
Wonder if anyone will be able to compete with me today.
โอเค
I'm feeling in top form.
รู้สึก ว่ารถที่ได้เปรียบมีแค่รถเรากับอีคู่แข่งที่นี่แค่นั้นเอง คู่แข่งนี่หนีพิธีกรเลยพิธีกรนี่เคเนเซ่ซีเอ็กอาร์ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ อย่างเกมอื่นแล้วกันนะเกมรถแข่งที่ผมเคยเล่นมาพอดีว่า ชื่อพวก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 นักแข่งคนอื่นน่ะ โอเค โอ้ยมาก็ยุ่ง เจ้าเดิมแต่ประจำบ้านประจำบ้านทุกๆคนอยู่แล้วแหละผมว่านี่ชนตูดซะเลยคิดว่ารถเป็นรถอเมริกันนักเหรอเฮ้ย อ๋อส่งดีไซน์มาจาก Ford จี ที พอดีตอนที่ผมลองค้นหา mod เกมเล่นๆน่ะมันก็บางทีก็เขียนว่า รูปรถก็เป็น Ford จี ที ธรรมดาแหละบางทีก็เขียน Ford Harrier จี ที เขียนหลอก เขียนให้มันคิดว่าจะหลุดหาเท่านั้นแหละ คู่แข่งหัวร้อนครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ว้าอุ้ย ขูดกับเสาแค่นี้ก็ไปเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเสาไฟอีกอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอโรงงานเลยนะ เอ้ยฉันชัยนะโอ้โหโอ้โห อืม โอเค มันยากเป็นพิเศษครับไม่ใช่ยากหรอกมัน ไม่รู้ทางรถมันแรงจัดจนปัดอะไรประมาณนี้โหนี่เร่งได้สบาย ถ้ามีจราจรอย่าเร่งแล้วกัน ตั้งแต่ไอ้ part ที่ไหนแล้วไม่รู้อะ เพราะปกติคอมเมนต์ก็คือเป็นคอมเมนต์ของคนไทยคนหนึ่งนะครับอ่า ที่เขาบอกว่าเย่มาแล้วอย่างเงี้ย ตั้งแต่ไอ้ part ที่สิบแล้วเนี่ยคอมเมนต์นี้โอ้สามร้อยสี่สิบสี่ มาครับ Lamborghini บ้างครับ
Live from the starting line for a new challenge of Solar Crown.
อืม
Who will win today? The best are on.
รู้สึกเขาติดใจพวกรถสกายไลน์หรือเปล่านะไอ้คอมเมนต์ของฝรั่งคนนั้นน่ะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เพราะเขามักจะทำแบบเป็นแบบ test ๆอย่างเดียวไงไอ้พวกรถใหม่ๆอ่ะ อย่างวิดีโอของแบ็ค เพนกินอะไรสักอย่างอ่ะ เออ ดูจากแบ็คเพนกินนี่นะครับ ที่เป็นรถที่ unofficial patch น่ะ โอ้ยโอ้ยบุกเวลาเหรอไม่ได้ดู โอ้ย มา แพ้ไปหลายรอบเหมือนกันนี้ผมอยากให้ได้ที่หนึ่งมั่งอันนี้ ผมไม่ยอมอย่างไอ้อันก่อนละ ผมไม่รู้ว่าผมได้ที่สองอันไหนบ้าง จบที่โค้งนี้ตลอดนะ เอ้ย มีทาง ที่อะไร โอ้โหที่ห้า แล้วมันอยู่ที่เท่าแล้วอยู่โอ้โหแล้วอยู่ที่ ที่สองครับ จะผ่านไหมเนี่ย โย
We meet again live at Solar Crown with all your favorite drivers.
โย อันนี้เป็น สนามสุดท้าย แล้วโย โย แล้วต้องชนะมันให้ได้ เย
Miami, the Wilder Brothers, Stewart,
แรปกันเลยที เดียว
they're all here, and we're off.
เนี่ยกับพี่ออยของมาร์คบนเนี่ย ไป มันพุ่งไปอีกแล้วว่ามัน อืมเปิดไฟใส่ซะเลย มันจะมองเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดแบบกระจกกลางอะเนาะ จี จี กันเลยทีเดียวครับ จี จี ตั้งแต่ซุปเปอร์แล้ว อืมชนชนดิฟอืมอืมมีขอบทางแล้วไป ก็ไม่ค่อยอยากจะดิฟเลยทีเดียว ผมไม่รู้ปรับปุ่มไม่ได้อะ ผมลองปรับไปที่ปุ่มตัวเลขนำล็อกแล้วอะ ไม่รู้เป็นไร กดซ้ายเลี้ยวขวา กดขวาเลี้ยวซ้าย เออ รู้สึกว่าคีย์บอร์ดอันใหม่ที่ผมซื้อมาเขาไม่นิยมลูกศรกันมั้งเขานิยม ดับเบิลยู เอ เอส ดี กันมากกว่า ก็ผมชอบ มันมีมันมีปรับเล่นด้วยจอยได้หรือเปล่านะ ถ้ามีปรับได้ก็ดีแหลมอะ ว้าย ทัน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  อย่างไอ้ part ที่ไอ้ part แรกอะ <laughs> ที่เป็นอีแลนเทียก็เกือบเหมือนกันนะ โอ้โห ต้นมะพร้าว โอเค มันลั่นไปหน่อยเมื่อกี้ คุณผู้ชมครับคิดดูครับ นี่ผม reset ไปหลายรอบมากเลยอะ โดยเฉพาะไอ้ reset ที่คิดว่าหลายรอบที่บอกเกือบหลายรอบตั้งแต่ไอ้ ไม่มีเลยครับเหมือนเดิมครับ โอ๊ย ที่ โอ้ยเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้วเนี่ย ไปเลยไปเลยลืมไปเลยจะพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้ มีคนมาที่ลืมไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย บี <laughs> ไปกด ไปกด V เฉยเลย อืม เออต่อต่อต่อลืมได้แล้ว ที่ผม reset บ่อยก็คือมัน น้องบ่นเลยว่าทำไมเริ่มใหม่เลยนักหนา พอดีว่ามันจะไม่ทันเวลาไงครับ โอเค แบบว่ามันต้องแข่งกับเวลาจริงๆนะเนี่ยเนี้ยไอ้ Racing School นะโอ๊ย เพราะปากานี่เป็นรถขี้ปัดๆอยู่ที่ผม กล่าวไว้อะ ว่าเอ๊ะทำไมกลับมาที่เดิมวะอ๋อสามรอบเองลืมไป ว่ารถผมนี่โกงสุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะเลี้ยว ทางข้างหน้าซะแล้ว มีเหลืองกันเลยทีเดียว อันนี้ไม่มา โอ้ยโอ้ยสับสน อืม อืม โอเคตอนนี้พิธีกรมันตามตูดผมมาอยู่ ว้าย ไม่น่า สมาธิไปหมดเลยครับ ไปหมดเลย คัดไปเลย อู้ โอ้ สักทีเนี้ย reset ไปหลายรอบมาครับเนี้ย พอดีว่ามันจะตกม้าตายตอนรอบสุดท้ายตลอดน่ะ โอเค ต่อกันเลย
I suppose congratulations are in order
อ่าไม่มีอะไรให้ ดูก็ได้
this time.
รางวัลเฉยๆ
But rest assured, you haven't heard the last of me. We'll meet again on the track soon enough.
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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  เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองหนีตำรวจมั่งดีกว่าวิธีทำก็ชนรถตำรวจเลยถ้าชนรถตำรวจจะขึ้นเร็วมากเลยครับ นี่มาเลย คันนี้จะไล่คันแรกไล่คันต่อไปก็จะเป็นพวก
You have committed too many infractions. You are now in pursuit mode.
เอ้ยเวลาจนกว่าเวลาด้านบนนี้จะหมดนะครับถึงจะรอดถึงจะรอด มาเด้มาเด้ตำรวจไวเปอร์ครับมันไล่เราอะ มันจะมันมันจะดักจะดักอย่าดักอย่าดัก เร็วๆต้อง มันอยู่หน้ามันอยู่ข้างหน้าโอ้โหจะบานเลย ไม่อยู่ข้างหน้าเอ้ยเอ้ยมันไม่เลี้ยวมันเลี้ยวทางกว้างนี่สะดวกมาก <laughs> มันจะรอดตำรวจได้ไหม โอเค ไอ้ตำรวจนี่มัน ไม่นั่นจังเลยนะ โอ้ เฮ้ยข้างหน้ามันพุ่งมาเลย ไวอย่างโอ้ยนั่นนั่นมันฉลาดจะเหมือนตั้งด่าน โอเคโอเคยี่เสียงอย่างกับไอ้เปิดประตูฮาร์ดไลท์เลยอะเออจะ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  เออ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  โอ้ยรถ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  รถปัดรถปัดรถปัด เฮลิคอปเตอร์ยังไม่มา เออ นั่นไงมันมันจี้ตูดมาแล้ว จี้ตูดมาแล้ว นี่เป็นอะไรครั้งแรกที่ Hikaru The Bunny การท้าทายนี่นะเนี่ย เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายจะรอดไหม เออรถตำรวจที่มันมีผมเคยขับแล้ว เออแต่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  ไม่จำเป็นต้องหนีครับต้องรอให้เวลาหมดเดียว จะรอด เอ้ยเวลานับถอยหลังเวลานับถอยหลังเหยียบเวลาอย่าหมดเวลาอย่าหมด เออ ถ้าเวลาหมดได้โดนจับครับ ผมเคยโดนจับไปหลายรอบแล้วไอ้เมื่อก่อนนะ ไม่ได้ save นี่นะ save save ที่อื่นเออแต่แต่แต่ เอ้ยเอ้ยสิบวิ โอ้ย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  รถนี่ อ่า เฮ้ย โอ้ย ไม่รอดว่ะ รู้จะรอดซะอีก แหมตำรวจผู้หญิงนะครับ เห็นไหมเวลามันต้องหนีให้รอดชัวร์เลย โอเค โดนไปหนึ่งพันครับ <laughs> ไม่เป็นไร อันนี้คือกะนี่แค่มาลองของแค่นั้นเอง ไปเล่นอื่นต่อเลยครับคิดเหรอพูดจะมีอย่างเดียวรถตำรวจนะ อันนี้พอดีว่าเข้าไปในไอ้กูดังรถแค่นั้นเองครับอยู่ดีมัน กะจะไปซื้อไอ้ Ferrari สามศูนย์แปด จี ที เอส นะครับ ที่เป็นรถ S เอ่อ ซี สาม สิเพี้ยนไปหมดเลยเนี่ย กด H แช่ครับการเปิดไฟบอกรถตำรวจอ่า เจอแบบดื้อๆเลย อันนี้คือว่ามันจะเป็น แค่ ไม่มีเวลาจับ ค่อยไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นมุกตำรวจซะหน่อย คือคือต้องกดแช่ไว้จริงๆนะกด บีบแตรแช่ไว้ นี่เราจับคนร้ายมาจับคนร้ายมาไม่ใช่แล้ว จริงๆไอ้รถตำรวจเคยขับเลยครับไอ้ไวเปอร์ที่มันรถตำรวจที่มันไล่เราเมื่อกี้อ่ะ อืม ถ้าเป็นภาคแรกจะไล่ทันทีเลยนะครับถ้าเราไปชนรถอะไรเยอะๆโอ้ยเพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ยเยอะๆๆค่อยไปได้หมดเนี่ย โอเคเลย โอ้ยคันนิ้ว ต้องหนีให้ เวลาอย่านับถอยหลังหรือเปล่านะถึงแม้เวลาจะหมดมันจะรอดประมาณนั้นมั้ง ขับออกถนนก็ไม่ได้ด้วยอะถ้าขับออกถนนเฮลิคอปเตอร์ก็จะปึ๊กปึ๊กปึ๊กไวทันทีเลยแหละ แต่ก็โดนจับได้เหมือนกัน โอ้ยปล่อยเถอะ อินเกินอินตำรวจเกินไปไม่ใช่ จี ที เอ ถึงแม้ได้มาห้าหมื่นแต่ว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมยังไม่รู้เลยผมจำไม่ได้เฮลิคอปเตอร์มันจะเป็นยังไงไม่รู้แบบหมายถึงรูปลักษณ์เฮลิคอปเตอร์เห็นแต่เครื่องบินอย่างเดียวเกมนี้ที่มันบินอยู่บนท้องฟ้านะ โอเคไปเลยครับ แต่ว่าไอ้รถตำรวจไวเปอร์ที่ได้ลองเล่นไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่เชิงซื้อแล้วมันจะเป็นแบบ ไอ้ระเบิดสีทองอ่ะหรือว่ามันเป็นภารกิจ ระเบิดธรรมดานี่แหละให้ทำอ่ะให้เอารถไปส่งไม่เชิงส่งแบบว่าที่ต้อง อะไรเงี้ยมันมีเวลาจำกัดด้วยไงก็เลยแพ้ไปอันนั้นน่ะ จริงๆเลยเหมือนมันหลบเมื่อกี้อะ และลายรถตำรวจนี่อย่างกับไอ้ Need for Speed Hot Pursuit สองพันสิบ เลยไอ้พวก Lamborghini Aventador ติดปาก Aventador เหลือเกินไอ้ Murcielago แอล พี หกสี่ศูนย์น่ะเริ่มติดปาก Aventador แล้วเพราะว่าไม่ค่อยชอบ แอล พี หกสี่ศูนย์แล้วไง พอดีว่ามีน้องคนนึงเขาชอบไปแล้วแหละ อ่า น้องที่ผมน้องที่เรียนกับผมนะไม่ใช่ จะรู้จะรู้ ปล่อยเถอะ เหลือหนึ่งเมตร แต่ว่ามันจะเป็นขีดขึ้นมาทันทีเลย เอารูปนี้ดูแล้วกันนะครับ เวลาเราไปชนอะไรหรือตำรวจมันจะไล่เราทันทีเลยไอ้ภาคแรกอะ อุ้ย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 พุ่งเลย ไม่ใช่ว่าตกไม้ตาจอนถึง ใกล้ๆจุดหมาย ปลายทางปลายทาง เออ แหมมาชนซ้ำอีก โอเคได้มาห้าหมื่นครับ มาต่ออีกหมวดหนึ่งเลยครับ อ่า เอารถใหม่มาเลย
Hi, I'm looking for some excitement.
เอา คาร์เตอร์แฮมเลยดีกว่า อันนี้ อาร์ ห้าร้อยนะครับ อืม ส่วนทางที่เยอะที่สุด First person บ้าง เอออืม อืม ถ้าเร่งเร็วๆมันก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ชน
Woohoo! Awesome!
อ้าวผ่านแล้ว ฟินกันเลยสิ
Wow, thanks. That was awesome.
Awesome เอ้เฮ้ รถคันนิดเดียว เออ เออ ได้เรียบร้อย อะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาครับ ขอมาใส่กรรมอีกรอบนึงนะครับ อืม
All right, let's look at this more closely.
มาเลย มาเลย อ่า หัวหน้าเปล่า เอา แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวยังจะ เอ ดี แซด ไอ้ <laughs> เอา เมื่อกี้ก็เสร็จแล้ว ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค อีกรอบ โอเค ก่อนจบรายการกัน เพื่อจะให้คุณคนนี้ไปพักผ่อน เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เป็น เจ ดี แซด ที่ปรับแบบ ไม่เหมือนคนเลยอะ ไอ เกม เพส สองพันสิบห้า นะ พี เอส ไง พี เอส ไง เออ แต่ผมพูดอะไรให้ฟังนะครับ พอดีว่าเกม Test Drive เนี่ย พอดีว่าผม เป็นช่องเกมแซก แบบว่าพูดเขาจะรีวิวเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแต่งเป็นหน้า พอดีว่าพิธีกรมีสองคนมีโจกับเดฟ แต่งหน้าตานี่เป็นโจเลยนะ ภาคแรกอะ ตาเอาสีอะไรดี ตาก็พอ เฮ้ย กลางๆพอ โอ้นี่ก็ห่างไป อ่ะ ใส่ เอาแบ็ค ไม่ได้เปลี่ยน ติ normal แล้วกัน เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ random เอาซะเลย เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ แบบนี้ ได้เวลาแล้วครับ <laughs> โอเค
Okay, let's go.
อืม <laughs> แบบนี้เลยครับ ที่ผมบอกอะ
You'll be able to remove your bandages soon. Don't worry.
โอเค ว้าขับรถไหวอยู่ อ่า เป็นไงบ้างอะฮะ อ่า มันหัวโล้นๆน่ะ <laughs> โอเค เอาเถอะ ถ้างั้นก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใน เกมต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ